นำ
ผู้ด่า
หืม
ผู้ด่า
นี่ไงผู้นี่แหละ
เอา เอาไอเส้นมาอยู่น้ำตัวบ่ได้เอาไอ้ซ่ามาอยู่น้ำแบบ
พ่อดู
ก็เลยโอ้ยลูกชายกับลูกชายกับมาอยู่น้ำเลย
พ่อนิ้วโป้งหรือว่านิ้วกลางพ่อ พ่อนิ้วกลางหรือนิ้วโป้ง
ฮะ
นิ้วกลางหรือนิ้วโป้ง
นิ้วกลางครับ
โอเคพ่อใครคะพ่อพ่อพ่อใครนะ
ครับ อันไหนนะ
พ่อใครนะอันนี้ไม่
ข้างซ้ายครับ
พ่อไปข้างไหนข้างไหน
ข้างขวาครับ
หัวเหนียว
อ่า แล้วพวกเราเอาข้างไหน ฮะ
ก็พาให้ดู
ไม่ไม่เราสองคนเอาข้างไหน เอาข้างไหน
ข้างไหนข้างไหน
เอาข้างนี้เปล่า เซนเซนเซนเบาะมันลงแล้วเซน อย่ากรีดอย่ากรีดเดี๋ยวเขาบ้านอื่นเนี่ยบ้านที่เขาอยู่เป็นสวนเนี่ยเขาจะไปร้อง
โอ้
เรียนรปภแล้วเขาจะไม่ให้เรามาเล่นอีก เนี่ยมันจะถึงเวลาเขาจะปิดสวนแล้วเนี่ยมันลงไปเยอะเลยเซนเอ้ยนี่เห็นไหมจากเมื่อก่อนมันไม่ถึงกับติ๊กเกอร์ เพราะว่าพ่อไม่ได้ล็อกมันไว้เอาขึ้นนั่งดูสิ
ไปละ
นั่งอ่ะนั่งค่อม
กลับบ้านกันเถอะกลับบ้านกลับบ้าน
พี่สอนนะ
กลับบ้าน
พี่สอน
เอาทำไม
งั้นให้พี่ปั่น
จะเอาของหนู
ไม่ถ้าเซนอยากจะเก่งๆเซนต้องให้คนสอนได้
เก็บ เก็บ